เรียกว่าอะไรไม่รู้ฮะดูกันเอาเอง เห็นไหมครับ รถติดยาวนู่น มายืนเรียกอยู่นี่สองคน ก็ใบสั่งคนละใบฮะใบสั่งคนละใบง่ายดี ก็ ไม่ทราบว่าตรงนี้รถเจ้าหน้าที่จอดได้หรือไม่นะครับ นะ มีกฎหมายข้อไหนอนุโลมให้รถเจ้าหน้าที่จอดได้หรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ ก็ดูการจราจรนะ เห็นไหมครับ ให้ใช้วิให้ใช้วิจารณาวิจารณญาณดูนะครับว่าที่รถมันติดมันติดเพราะอะไรดูวิธีการเรียกรถ ดูวิธีการเรียกรถ นะครับ เป็นของ ของนครปฐมน่าจะเป็นของนครปฐมนะครับนครปฐมเป็น พุทธมณฑลสายสี่ผมออกมาจากพุทธมณฑลสายสี่นะ อันนี้มาตราห้าสิบห้าห้ามหยุดรถในช่องทางเดินรถนะเนี่ยมาตราห้าสิบห้าห้ามหยุดรถในช่องทางเดินรถ แต่เจ้าหน้าที่สามารถ เรียกให้เขาหยุดได้นะครับ เจ้าหน้าที่สามารถเรียกให้เขาหยุดได้นะ ก็ไม่มีเวลาครับพอดีขี่ผ่านแป๊บหนึ่งเลยลงลงดูให้นะครับ อันนี้เป็น เส้นเป็นเส้นทึบ นะครับ แต่รถเจ้าหน้าที่จอดได้นะครับ อันนี้เรียกให้รถหยุดในช่องทางเดินรถเจ้าหน้าที่สามารถทำได้นะครับ ก็สองคนนะ มีเจ้าหน้าที่สองคน ก็ยืนโบกอย่างนี้เลย สะดวกสบายง่ายดีนะครับ ดูการจราจรด้านหลังฮะ นะฮะรถติดยาวไปนู่น ผมให้ดูด้านหลังจากจากเจ้าหน้าที่ยืนเห็นไหมครับ รถไม่ติดรถไหลได้ตลอดนะครับ จะติดก็ตรงที่เนี่ยฮะตรงที่เนี่ยเนี่ยฮะเห็นไหมครับ ติดเฉพาะเจ้าหน้าที่เรียกรถให้หยุดในช่องทางเดินรถนะครับ รถด้านหลังเลยต้องติดนะฮะยาวลุยยาวไปนู่นเลยฮะ อันนี้ผมออกมาจากพุทธมณฑลสายสี่เมื่อกี้นะฮะ ก็คือผมไปร่วมงานแม่ยายของพี่สนั่นมา ก็ผมไม่รู้ว่าคืออะไรผมไม่รู้ว่าคืออะไร นะฮะ ถ้าเป็นจุดตรวจจุดสกัดไม่ใช่แน่นอนนะฮะไม่ใช่แน่นอน รถเจ้าหน้าที่จอดแบบนี้ได้หรือไม่นะครับ คำสั่งออกมาแล้ววันที่ห้ามิถุนายนเขาบอกมาแล้วนะฮะว่าเจ้าหน้าที่ ต้องทำตัวให้เป็นตัวอย่างนะครับ ต้องปฏิบัติตามกฎหมายจราจรให้เป็นตัวอย่างนะครับอย่าทำผิดเสียเองอ่ะผมให้ดู อันนี้เจ้าหน้าที่เอารถมาปฏิบัติหน้าที่นะ แล้วก็จอดกลางถนนแบบนี้กลางเส้นทึบแบบนี้ การไปเรียกรถอ่ะเห็นไหมครับ การเรียกรถให้จอด ในเส้นทางเดินรถ การเรียกรถให้จอดในเส้นทางเดินรถนะฮะมาตราห้าสิบห้า นะครับ ครับก็สวัสดีทุกคนฮะสวัสดีครับ ให้ดูผมให้ดู อ่าอันนี้วิธีการเรียกรถนะครับ มาตราห้าสิบห้าเขาห้ามหยุดรถในช่องทางเดินรถครับห้ามหยุดรถในช่องทางเดินรถนะครับ เพราะมันจะทำให้การจราจรติดขัดนะครับดูด้านหลังเห็นไหมครับติดไหม เพราะเจ้าหน้าที่สองคนนี้มายืนเรียกรถให้หยุดรถในช่องทางเดินรถนะครับ ผมไม่รู้ว่าท่าน ท่านใช้อะไร กฎหมายจราจรอะไรนะ กวดขันวินัยจราจรเหรอผมก็ไม่รู้ได้นะไม่ทราบได้นะครับ หมายเลขหมวกเดี๋ยวผมให้ดูหมายเลขหมวกหกหกศูนย์สามนะ หมายเลขหมวกหกหกศูนย์สามคนนี้นะ หมายเลขหมวกหกหกศูนย์สามแล้วก็ หกศูนย์หนึ่งสองคนนู้นฮะหกศูนย์หนึ่งสอง เนี่ย จอดรถในที่ห้ามจอดเจ้าหน้าที่ควรทำเป็นตัวอย่างนะครับ เจ้าหน้าที่ควรทำเป็นตัวอย่างนะครับ อ่ะ ฮัลโหลครับ ครับผมจากไหนเอ่ย จ้าจากไหนเอ่ย ครับผม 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 ใช่ครับ เอ่อประกันแค่รถหายไฟไหม้ครับซ่อมต้องซ่อมเอง ซ่อมแล้วครับซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่าซ่อมโดนไปสองหมื่นกว่า มันก็เลยเกิดผลกระทบไงครับผมก็เลยอยากอยากยื่นเรื่องขอพัก ถูกต้องครับ เอ่อขายแค่สองนะครับต่อขายด้วยคนเดียวด้วย ก็ สามถึงสี่หมื่นครับ ใช่หมื่นเจ็ดหมื่นห้าประมาณนี้นะครับ ครับ ไม่ไม่ไม่พอเลยครับเพราะว่าผมต้องมีค่างวดรถด้วยคันนึงมันดีตรงที่ว่าผมขอพักชำระค่างวดรถไป ใช่รถใหญ่ครับ เอ่อของนิสสันลิสซิ่งครับ ครับผม ครับครับผม ครับใช่ใช่ครับใช่ ครับผม ครับ ครับครับผม ก็เอ่อพัฒนาการยี่สิบ ครับผมเขตสวนหลวง
ได้คุณได้ฮะ
ใช่ครับผมส่งเรื่องเขาแล้วแล้วเขาบอกว่าเอ่อมันยังไม่ถึงสามงวด ครับ ครับ <laughs> เพราะว่า เพราะเพราะว่าผมเอ่ออะไรนะไปอ่าฝ่ายฝ่ายอะไรไม่รู้เขาโทรมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ ครับเขาบอกว่าเออยังไม่เข้าข่ายผมก็เลยว่ามันติดอะไรครับเขาก็บอกว่าถ้าผ่อนสามงวดแล้วถึงจะโทรเข้ามาแจ้งอีกทีนะเขาบอกงี้ อืมผมก็เลยส่งงวด ใช่ครับ ครับผม ครับผม ครับผมครับผม ครับ ขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณมากยังไงช่วยช่วยหน่อยแล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังติดติดปัญหาอยู่ <laughs> ก็ใช่ครับมันเข้าหน้าฝนด้วยแล้วฝนมันตกมันก็เลยขายยอดขายก็ตกลงไปอีก ครับ มีลูกสาวหนึ่งคน ก็ดีหน่อยว่าอ่าโรงเรียนยังไม่เปิดเทอม <laughs> ถ้าเปิดเทอมมานี่เดือนหน้านี่ก็ หนักเหมือนกันนะครับ ไม่ไม่ครับ อ่าเป็นตลาดประจำ ครับผม ใช่ใช่เมื่อตอน เมื่อตอนเดือนอะไรนะเดือนเมษา ไม่ได้ประกอบอะไรเลยกลับไปอยู่บ้านเฉยๆเขาให้อะไรนะอยู่บ้านช่วยชาติอะไรเขาอะ ใช่ ครับก็ต้องรอเงินรัฐบาลอย่างเดียวได้ได้ได้ ครับผมได้เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย ครับผมยังไงรบกวนด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณครับ ครับครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับว่าไงครับมีอะไรครับ
ขอไม่มีอะไรครับมาดูการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
ครับ
ครับผมดูได้เนาะ
เรามาดูกันมาเนี่ยเรามาดูการปฏิบัติหน้าที่ของผมเนี่ยเราขออนุญาตอะไรเขาหรือเปล่า
อะไรนะครับ
เราได้ขออนุญาตเขาหรือเปล่าครับ
ไม่ต้องขออนุญาตใครหรอกครับ
อ่ะไม่ได้นะเราปฏิบัติหน้าที่เราเราถ่ายถ่ายด้วยความเร็ว
ผมไม่ต้องขออนุญาตครับ ถ้า ถ้าพี่อยู่บ้านใส่เสื้ออันนั้นผมถึงขออนุญาตแต่นี่พี่ใส่ชุดข้าราชการใส่ชุดตำรวจผมไม่ต้องขออนุญาต
อืมไม่ได้
นะ
เรามาถ่ายทำมันนี่มันก็ต้องมีกันอยู่แล้วก็ เขากำลังปฏิบัติทำหน้าที่อยู่ก็มี
ก็ก็ก็ใช่ครับก็คือผมจะให้ประชาชนดูว่าการปฏิบัติหน้าที่ของท่านเขาปฏิบัติกันยังไง ใช่ไหมครับ ถ้าท่านทำถูกต้องทำดีอันนี้ผมเป็นคนเผยเผยแพร่ผมเป็นคนนำเสนอใช่ไหมครับถ้าทำดีถ้าทำดีเออถ้าทำดีทำถูกต้องก็ทำต่อไปครับไม่มีใครว่าอะไรอยู่แล้ว
ก็ไม่รู้ฮะผมก็ไม่ได้ว่าอะไร เออก็ก็ถูกต้องอยู่แล้วฮะไม่มี
ก็ใช่ไงครับ แต่หนังสือออกมาเมื่อวันที่ห้ามิถุนายน
ครับ
เจ้าหน้าที่จราจรต้องทำตัวให้เป็นแบบอย่างกับประชาชน
ครับ
กฎหมายจราจรต้องทำให้ถูกต้องเป็นตัวอย่างแก่ประชาชน
ครับ
จอดอย่างนี้ได้ไหมครับ
อะไรนะ
รถจอดอย่างนี้ได้ไหมครับ
อันนี้เขาปฏิบัติหน้าที่อยู่เราไม่ได้จอดตรงไหนครับ
มันไม่มีข้อยกเว้นครับกฎหมายไม่มีข้อยกเว้นว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ให้จอดรถผิดกฎหมายได้มันไม่มีข้อยกเว้น
นี่ครับ นี่ครับ
เอามาให้ผมดูผมขอดูผมจะได้ช่วยผู้ช่วยเผยแพร่ตอนนี้คนดูอยู่สองร้อยแปดสิบแปดคนผมจะได้ช่วยเผยแพร่ว่ากฎหมายข้อไหนที่ว่า เจ้าหน้าที่สามารถทำผิดกฎจราจรได้ในกรณีที่มาปฏิบัติหน้าที่อ่าขอดูครับ
เอาไปถ้าถ้าขอดูเดี๋ยวเชิญที่สนได้เลยครับ
เอาไม่ไปครับ
อ่ะเชิญครับถ้าจะดูเชิญนะครับ
อ๋อถ้าเชิญไม่ไปครับ
อ๋อ จะไปแล้วมันจะดูยังไงล่ะครับผม
ก็ท่านบอกว่ามีครับ หมายเลขหมวกหกศูนย์หนึ่งสองนะครับหมายเลขหมวกหกศูนย์หนึ่งสองท่านบอกว่า มีกฎหมายให้เจ้าหน้าที่จอดรถผิดกฎหมายได้ในกรณีปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมครับ
ไม่เคยจอดรถผิดกฎหมายนะอันนี้ถือปฏิบัติหน้าที่อยู่ก็ต้องจอดรถจอดที่ไหน
มันจอดผิดจอดผิดกฎหมายได้ใช่ไหมครับ
อันนี้มันก็มันมีข้อยกเว้นอยู่นะฮะเพราะเราปฏิบัติหน้าที่อยู่
เขามีหนังสือออกมาวันที่ห้าพี่ได้ดูไหมครับ
ผมว่าท่านผมไม่จอดอยู่แล้ว
โอเค
ถ้าคุณมีข้อสงสัยว่าเชิญสนครับ
เชิญไม่ไปครับ เชิญไม่ไปครับ ก็ถ้าอยากให้ไปก็เอาหมายจับมา แต่เชิญผมไม่ไปอยู่แล้วครับ หกศูนย์หนึ่งสอง สน.ธรรมศาลา ดูการจอดรถฮะ การจราจรช่วงนี้เป็นช่วง ชั่วโมงเร่งด่วนนะครับ เป็นช่วงชั่วโมงเร่งด่วนนะครับ ท่านควรจะอำนวยการจราจรนะครับไม่ใช่ว่ามาเรียกรถในช่องทางเดินรถแล้วให้การจราจรติดขัด จากที่ท่านอยู่ไปข้างหน้านี่เห็นไหมครับรถไม่ติดเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหม ถ้าไม่มีท่านมายืนมันจะติดไหมรถมันจะติดไหม เห็นไหมครับมันก็ไม่ติด ที่มันติดเพราะท่านมายืน นะ ที่มันติดเพราะท่านมายืนเรียกรถในช่องทางเดินรถรถมันเลยติด สน.ธรรมศาลานะครับหมายเลขหมวกหกศูนย์หนึ่งสอง นะฮะ มีเจ้าหน้าที่สองนายมายืนดักกันและจอดรถในที่ห้ามจอดด้วย ท่านบอกว่ามีกฎหมายนะ ท่านบอกว่ามีกฎหมายให้ท่านทำได้ผมก็ไม่รู้ว่าข้อไหนนะครับ แต่จะเชิญผมไปสน.ผมไม่รับเชิญนะครับ ผมบอกเลยผมไม่รับเชิญนะ ถ้าท่านบอกว่าท่านทำถูกต้องทำดีทำไปเลยผมไม่ได้ว่าอะไรท่านนั้นนะครับ ผมไม่ได้ว่านะ ในเมื่อท่านยืนยันว่ามีกฎหมาย บอกให้ท่านจอดรถในขณะปฏิบัติหน้าที่ จอดรถโดยผิดกฎหมายได้อ่าโดยผิดกฎจราจรได้ในขณะที่ท่านปฏิบัติหน้าที่ ผมก็ฝากไปถึงนะครับ ฝากไปถึง ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ออกหนังสือเมื่อวันที่ห้ามิถุนายนนะครับ หมายเลขหมวกหกศูนย์หนึ่งสอง สน.ธรรมศาลา ช่วยเอามาให้ท่านดูหน่อยท่านบอกว่ามีผมเชื่อว่าไม่มีนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจมานะผมไม่ได้ตั้งใจมา ผมแค่ขี่ผ่านนะครับ ผมแค่ขี่ผ่าน ก็ให้ดูบรรยากาศเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศอีกที เห็นไหมครับพอท่านไม่เรียกรถก็ไม่ติดนะครับพอท่านไม่เรียกรถก็ไม่ติดเห็นไหม เพราะท่านไปยืนเรียกตรงคอขวดพอดีนะตรงคอขวดตรงนั้นพอดีเห็นไหมครับ นะฮะ ก็ตามนี้นะครับ ใบสั่งคนละอันคิดดูแล้วกันฮะมายืนเพื่ออะไรอำนวยความสะดวกหรือไม่ผมไม่รู้นะ ผมแค่สงสัยนะครับ ผมแค่สงสัย ขี่มอไซค์มาขี่มอไซค์มา <laughs> ปิดหน้าไว้ปิดหน้าไว้เดี๋ยวท่านเดี๋ยวท่านรู้จักผมเดี๋ยวท่านจำผมได้นะ ผมไม่อยากให้คนรู้จักผมมากหรอกไม่ดีครับไม่ดี <laughs> ก็แค่นี้ฮะแค่นี้นะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมขอบคุณทุกคนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามนะเพราะว่าเยอะมากนะครับ ก็วันนี้ก็ มาร่วมงาน ฌาปนกิจนะครับแม่ยายของพี่สนั่นปทุมทองนะครับ ก็เสร็จภารกิจแล้วผมก็ขออนุญาตเดินทางกลับนะครับในระหว่างเดินทางกลับก็เจอนะครับเจอสองท่านนี้ยืน ยืนเรียกรถรถติดมากรถติดจริงๆ นะครับ พอหลังจากหลุดจากตรงที่ท่านยืนแล้วมันไม่มีรถติดเลยรถก็ไหลปกตินะครับ เพราะฉะนั้นอย่าบอกว่าอำนวยความสะดวกนะครับมันไม่ใช่การอำนวยความสะดวก มันเป็นการเรียกรถ เรียกรถให้หยุดในช่องทางเดินรถมันผิดกฎหมายอยู่แล้วมาตราห้าสิบห้านะมาตราห้าสิบเจ็ดท่านทำผิดซะเองนะท่านเอารถมาจอดในที่ห้ามจอดมาตราห้าสิบเจ็ดนะครับ อ๋อไม่ใช่บนฟุตบาทครับบนเนี่ยเนี่ยทางออก ทางออกบริษัทเขานะครับอันนี้ทางออกบริษัทเขานะเห็นไหมครับ ผมจอดอยู่หน้าทางออกบริษัทเขานะครับ ครับผมขอบคุณแค่นี้ขอเดินทางต่อนะผมต้องรีบกลับไปตั้งร้านขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ